ฟิโอนาฟเฟอร์เรตเราก็เพิ่มความผูกพัน เข้าไปอีกนะครับผมโอ้โหแล้วมันก็ มีภารกิจอีกเยอะแยะเลยครับ โอ้ ให้ตายสิ มันมีอย่างอื่นให้เราทำบ้างไหมวะเนี่ยนอกจากภารกิจที่จะต้องมาทำกับไอ้เชี่ยผู้หญิงเนี่ย คือภารกิจแต่ภารกิจแม่งก็ซ้ำๆกันทั้งนั้นนะครับซ้ำซากอย่างนี้มันก็น่าเบื่อใช่ไหมครับ งั้นเดี๋ยวเราไปหาขับรถเล่นกันในเมืองดีกว่าเผื่อจะมีภารกิจตามทางบ้าง แล้วไปลองเที่ยวชมเมืองมันดีกว่านะหลังจากที่เราไม่ได้มา สัมผัสบรรยากาศในเมืองนี้กันมานานนะครับผม นะ ดูซิเป็นยังไงกันบ้างโอ้รถคันสุดจ้าบเย็ด โอ้โหถนนมันก็ยังลื่นไม่หายนะครับผม นะ ปัญหาที่ นะ <laughs> เจอทุก part ครับปัญหานี้ยังไม่จบครับไอ้กับไอ้ถนนลื่นเนี่ยนะ เผื่อมีภารกิจโอ้โหมึงหักหลบอย่างนี้เลยเหรอโอ้โอ้โอ้กลัวกูจะชนมากเลยอ้าว เฮ้ยเอ้ยจิ๊ โอ้เสียใจด้วยเพื่อน พอดีว่าขับรถไม่แข็งนะเอ๊ะนี่มันอะไรอ่ะ ปุ๊บปุ๊บ ตายหาหมดแล้ว โอ้โห ขนาดกูกดลงรถแล้วมันยังกระโดดขึ้นไปอีกอะครับโอ้โห คือจะมีดไปแล้วแบบนี้ โอ้อะไรครับอะไรครับยิงกูทำไมยิงกูทำไม อะไรครับอะไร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  อะไร เฟนี่โอ้ no what is that what is that โอ้ยอะไรอะไรยิงกูเฉยอะไรวะ มึงแล้วมึงเป็นฝ่ายใครครับมึงเป็นฝ่ายใครครับโอ้ Jesus ไปดูความรวดเร็ว มึงอะไรครับ โหดีว่ายิงแล้วได้ตังค์นี่แน่นี่แน่ อะไรครับ มึงหมดยังเนี่ยเอ้ยอย่าหมดนี่ตบครับ มันยิงกันตรงไหนวะเนี่ยอ่ะ เอ้ยโยกระโดดบวกหน้าแม่งเลยปุ๊บนี่มันจะบวกกูเหรอฮะไม่มีทางซะหรอกเอ้ยเสียงคอปเตอร์ โอ้โหดูหน้ารถสิครับแหมกะจะชนทีนี่ให้พังทั้งบ้านเลยใช่ไหมครับเนี่ย ทดสอบชนหน่อยสิเพื่อนโอ้ตายจริงๆด้วยครับเนี่ย อ่ะมีสัญลักษณ์นี้แล้ว ต้องขอ ลงไปดูสักหน่อยโอ้โห สวัสดีเพื่อนยากสบายดีไหมเพื่อน เอายิงกูเอายิงตบกูอีกนี่มึงตบกูกูก็ตบคืนเฮ้อแล้วระเบิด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  นี่แหละ ลงมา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 มึงจะไปไหนมึงจะไปไหนมึงจะไปไหนมึงลงมามึงลงมาเคลียร์มึงลงมาเคลียร์กูลงมาเคลียร์กู เอา what the hey yeah โอ้โหมึงมีทั้งเกาะมีทั้งหมวกมึงเติมมาเยอะเลยใช่ไหม นี่ มึงใส่ทุก skill เลยนะโอ้โห เสียงปืนดังมาจากไหนครับผมขอเข้าไปดูหน่อยได้ไหมครับผมชอบเสือกครับ Hey, what's up guys? What's up guys? What are you doing, man? Just look at that. Oh, just look at that. Look at that. ตายแล้ว อ๋อยังไม่ตาย Just look at that. Look at it. โอเคผ่านโอ้มีตั้ง10ที่เลยที่เราจะต้องทำลายให้หมด ไหนดูซิมีรถอะไรเจ๋งๆให้ข้าพเจ้าขับหน่อย เอ้า ไอ้ชี้นี่มันจากไหนมันมาจากไหน มึงมาตามตัวถึงที่เหรอฮะมึงเป็นอะไรกูมากกว่าเป็นอะไรกูมากกว่าเอ็ดเอ็ดว้าวเอ็ดเอ็ด เรียบร้อย วู้ ไม่เอาเดี๋ยวเพื่อนเราเข้าใจผิด เดี๋ยวแม่งยิงกู น่าดิบดิบดิบ ขับยากแท้ จุกไม่แล้วนะโอ้ เอางี้ดีกว่าครับสำหรับ part นี้เราจะโอเคสำหรับ part นี้ <coughs> สำหรับ part นี้เดี๋ยวเราขอทำภารกิจแบบว่าเคลียร์นะฐานพวกศัตรู10ฐานนี้ให้หมดนะครับแล้วก็จบ part บริบูรณ์ครับจบบริบูรณ์เลย เอาละ ไหนๆก็ไม่ค่อยได้ โอ้โหเชียร์ไกลจังไป สำหรับ part นี้ก็ เอาจัดเยอะๆเลยครับ เล่นกันสนุกสนุกยาวครับงานนี้ยาว งานนี้เล่นอีกยาวเอ๊ะเดี๋ยวมันไปทางไหนวะ อ๋อได้ โอ้ just look at it look at it oh my god just look at it เรามาถูกทางละ โอ้โหกูจะลงไปงี้มันไม่น่าจะดีนะ งั้นเราก็ขอลงแบบนี้ด้วยกันโอ้โห ติดติดอย่าบักสิอย่าบักสิเพื่อน เราก็ได้กู้ระเบิดไปแล้วลูกหนึ่งนะได้ระเบิดกลับฐานไปแล้ว เอาละ เดี๋ยวเวลาละ จุ๊บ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 ตังค์เยอะ ขอตังค์หน่อยครับขอตังค์หน่อยครับ ส่งให้ฮอมารับตังค์ไปด้วยเย้ งานนี้กูรวยเพราะพวกมึง ขอบใจมากเพื่อน สมมติก็ตบครับตบกูด้วย มาเลยเพื่อน เอ้ยเดี๋ยวไอ้เชียมันอยู่ข้างบนนี่วะ ไปทำส้นตีนอะไรกันข้างบนครับ อะไรครับมึงมายืนทำประสงค์อะไรครับ เพิ่งรู้ตัว อย่างนี้ต้องจัดเต็มบึ้มมานั่นไง ลงมาลงมาลงมาโอ้โหไม่ต้องครับโอ้ เสียใจด้วยเพื่อน เอาละครับเห็นที่ต้องจำเป็นต้องเอารถ แบบนี้ไปก่อนนะครับพังๆก่อน ไปทางไหนโอเคก็อยู่ไม่ไกลกันนั้นเคลียร์แถวนี้ให้เสร็จก่อนแล้วกันเคลียร์บริเวณนี้เสร็จก่อนหลังนั้นเราค่อยไปที่อื่นต่อ เปิดฉากมายิงกูเลยเหรอ แหมไม่มีการต้อนรับอะไรกันเลย กูมาเพื่อฆ่ามึงอ่ะแค่นี้แหละ แค่นี้ภารกิจกูก็จะสำเร็จแล้ว มึง อะไร เอ้ยมีกล่องพยาบาลแรมแรมแรมเลย เอาละฉันขอรถนายหน่อยนะ ลงมานี่ โอ้โห ลงท่าสวยมาก <laughs> เอ้ยเราเจอลูกระเบิดอีกแล้ว อย่างนี้ต้องเก็บครับโอ้โหฝากระโปรงกู กระเด็นไกลมากเลยลอยไกลเฮ้ยเดี๋ยวลงอย่าเพิ่งจมน้ำอย่าเพิ่งจมน้ำอย่าเพิ่งจมน้ำโอ้ยถอยหลังถอยหลังโอ้โหระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ โอ้เกือบตายแล้วกู เนี่ยรถแม่งก็จะไวไปไหนครับเนี่ยมึงลื่นจริงๆเลยนะ รู้สึกถนนมันจะไม่ได้ลื่นเลยครับที่ลื่นมันน่าจะเป็นล้อมากกว่าครับล้อรถแม่งลื่นชิบหาย อ่ะสโมกปล่อยควันออกไป โอ้มึงมาต้อนรับกูล่วงหน้าเลยนะโอ้อย่างนี้เลยเหรอ ข้ามีของมาให้ไป ลงมาก่อนลงมาก่อนลงมาคุยกันดีๆลงมาคุยกันดีๆ ดีมากดีมาก เดี๋ยวมึงอย่าหยิบปืน นี่บักหนวดนะบักหนวดเนี่ยบักล้านเนี่ย ตบตาย แล้วก็ได้ปืนให้ตายเถอะให้ตายเถอะเดี๋ยวเราถอยก่อนรอให้มันเขียวก่อน วืบเขียวแล้วกูเป็นพวกมึงแล้วอย่ายิงกูนะมันถอยเลยครับโอ้โหพอมันรู้ว่าเรากลมกลืนแล้วแม่งถอยเลยครับไอ้พวกโง่เอ้ย อย่าเพิ่งยิงกูนะ เรากำลังกลมกลืนครับกลมกลืนอยู่ อ้าวมันยังยิงกูได้เว้ย โอ้ fuck man fuck what the fuck is it what the fuck is it guys กูขอจัดการคนสำคัญก่อนมึงจะขึ้นไปทำไมครับกูยิงไม่ แค่นี้แหละ ไปละไม่มีอะไรมากครับ อะไร back up โอเคต่อไปก็มาอยู่ก็ไม่ไกลกันมากนะเราก็วิ่งไปได้เฮ้ยอะไร tank buster เฮ้ยมีหยดน้ำมาเป็นแทงเลยโอ้ เฮ้ย แม่ เฮ้ยคอปเตอร์คอปเตอร์ ว้าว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 อย่างนี้อย่างนี้ไม่ดีอย่างนี้ไม่ดีอย่าลงมาอย่าลงมาอย่าลงอย่าลงออกไปลงไป แค่นี้แหละแค่นี้ก็เรียบร้อย เฮ้ย อุ้ย โอ้โหโอ้ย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 โอ้โหระเบิดปรมาณูลงหรือไงวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยนั่นหรือเปล่านะโอ้โหใช่เลยครับมันเล็งเราอยู่ครับ ตาดีมากนะแต่ละคนเนี่ยโอ้โหมึงเล็งกูเลยเหรอ อย่าเพิ่งยิงกูอย่าเพิ่งยิงกู มึงมาพอดีเลยมากระโดดมาพอดีไอตัวสำคัญไอตัวใบเล่แดงอะใบเล่แดงอะตายแล้วใบเล่แดง เฮ้ยเฮ้ยใครยิงแล้ววะโอ้โหลูกระเบิดด้วยลูกระเบิดด้วยอย่าเล่นของแรงดิโอ้อะไรวะไม่แฟร์เลยโอ้ ไอ้ไฟยิงตัวเองตายโอ้โห ไม่เคยเห็นทหารที่ไหนจะ เป็นได้สักขนาดนี้มาก่อน เมื่อกี้มึงยิงจะ ถีบเมื่อกี้มีถีบด้วยโอ้ครับโอ้ ถึงกูจะ ใช้ตีนใช้ตีนนี่เป็นประโยชน์มากเลยครับถึงแม้ เราจะใช้ปืนฟาดศัตรูไม่ได้แต่เราก็สามารถใช้ตีนให้เป็นประโยชน์นะครับโดยการถีบแม่งอ่ะเอา มึงทำอะไรอยู่ครับมึงบ่อนตั้งบ่อนกันเหรอครับแค่เนี้ย มันก็แค่นี้เองไงนะ ไปด้วยความรวดเร็วเฮ้ยโอ้ยมอไซค์ โอ้โหเป็นแมงกะไซเนี่ยไม่ใช่มอไซค์ธรรมดาด้วย เอ้เราข้ามอีกฝั่งได้ไหมเนี่ยเอ้ยอีกฝั่งหนึ่งโอ้โหมีไกลตรงนู้นอีก งั้นเราต้องข้ามสะพานตรงนี้นะเพื่อที่จะไปตรงนี้นะจากนั้นเราก็ไป3จุดนี้จากนั้นก็ Mission Complete ไก่สำหรับคลิปนี้นะครับผม โอ้ยอย่ายิงกูอย่ายิงกูโอ้ ว้าว กูวิ่งเอาง่ายกว่าเฮ้ย ตัวสำคัญ ตัวสำคัญตายแล้ว เฮ้ยเรื่องระเบิดด้วย เจ้าเลย มาเอามาเอาระเบิดมา ต้องเคลียร์พวกนี้ก่อน จากมีรถแมงกะไซไปแล้วกู โอ้โหมีเยอะเลย นะเราไปทางไหนก่อนขึ้นไปใช่ขึ้นไปทางเหนือก่อน ถึงแล้วโอ้โหเฮ้ย โอ้โหมันเป็นคฤหาสน์เลยนี่วะเฮ้ยมียามด้วย ลองไปไกลๆก่อนเราต้องอ้อมเอา นะ กูจัดการมึงเสร็จแล้วกูก็ไปแล้วกูมาแบบรอบฆ่า แล้วมึงเห็นกูได้ไงวะโอ้โหกูเพิ่ง เดี๋ยวกูจะฆ่ามึงให้ได้ก่อน ปาระเบิดไปแล้ว เอาระเบิดเด้ง เฮ้ย เดี๋ยวก่อนกูลงไปฆ่ามึงง่ายกว่า ใส่สูทด้วยเอเค ไม่ใช่ธรรมดาเนี่ย อะไรมึงจะมาโว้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 อะไรมึงจะส่งสัญญาณไซเรนทำไมครับ อ๋อไม่เอาดีกว่าเฮ้ย อะไรเนี่ย มันมีสัญลักษณ์อะไรสักอย่างเราต้องไปดูครับสัญลักษณ์อะไรแปลกๆเราก็ต้องลองไปดูเผื่อมันจะ ดีต่อสุขภาพร่างกายนะ ดีจริงๆเลยอ่ะได้นี้ด้วย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว What is that อะไรวะ โอ้โห เดี๋ยวแถมระเบิดให้ก่อน บึม โอ้โหโอ้ ยี่นี่มันอะไรวะเนี่ย วะมันเป็นป้อมปืนของ RPG หรือไงวะเนี่ยโอ้โหโอ้ตายแบบบั๊กเลยฮะ มึงไม่ออกมาสักทีละครับมึงออกมาสู้กันข้างนอกก็ได้ครับมึงไม่ต้องเข้าไปหลบตัวเนี่ยนะครับกูก็ตกใจครับตัวเชี่ยอะไรไปอยู่ข้างในกันนะ เอ้ยมาจากไงมาจากไงโอ้ ลม โอ้โห you son of a bitch you fucking man กูไปแล้วกูไม่อยู่แล้วโอ้โห โอ้ shit you motherfucker แหม ขอปืนหน่อยขอปืนหน่อยมึงจะขับรถไปไหนแล้วกูจะขอปืนมึงนี่แน่ตบแม่งเลย นี่ headshot bitch เนี่ยตบแม่งเลยครับแค่นี้แหละ ขอปืนหน่อยขอปืนหน่อยขอปืนหน่อย โอเคแค่นี้แหละก็มีปืนแล้วก็ดีใจละ เอาละไปทางไหนต่อเอ้ยโอ้ เอ้ยมีตังค์ด้วยโอ้โว้ งานนี้มาคุ้มแน่ <laughs> อ้าวเฮ้ย แล้วใครมายิง ไอ้เชี่ยแม่งยิงคอปเตอร์กู โอ้ เอาขอให้กลับไปถึงฐานนะเพื่อน อ้าวเวรกรรมรอจ้างคอปเตอร์ยังมาไม่ได้ เอาละแล้วเราก็ได้มาถึงที่กันแล้วมีสัญลักษณ์มาบอกไว้เลยฮะเตรียมตัวตายซะเถอะ อยู่ไหนเอ่ยเดี๋ยวเราต้องไปอย่าง ซุ่มไปปั๊บปั๊บปั๊บ ครับผมเรามาทำงานคนเดียวครับเราไม่ได้มีพวกหมู่มาด้วยเราก็ต้องระมัดระวังในการทำงาน เดี๋ยวมันสำคัญมากเราต้อง ขอหน่อยแล้วกันเอาอีกสักหน่อย มาเลยคอปเตอร์ครับมาเลยครับ Got it pick up incoming มาเลย coming มาเลย coming มา อย่าหลุดนะมึงอย่าเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเจอ มึงปาระเบิดไปไหนครับปาไปไหนครับ หลับเลยครับสบายดีไหมครับเฮ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ย นอนทำไมครับลุกขึ้นมาครับลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาโอ้โหไม่ตายอีก กูยิง เอ้ยเอ้ยแหม มาก็กูก็บวกครับมากูก็บวก แน่มาอีกก็บวกอีกครับงานนี้กูจะ มึงจะตายไหม แค่นี้จบ ได้ก็ ได้ระเบิดลูกระเบิดด้วย นั่นไงนั่นไงชัดเลย ระยะประชิดโอ้ยโอ้โหโอ้โห มาครั้งแรกก็บึ้มกูเลยเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้โหมึงจะรีบกันไปไหนวะ เราเลือดกูฟื้นกันนะมึง แหมมึงเล่นของแรงขนาดนั้นเลยเหรอ โหมึงล่อบาซูก้า แค่กูคนเดียวมึงถึงกับต้องใช้บาซูก้าเลยเหรอ อะไรครับอะไรครับ ตังครับเก็บตังลงโต๊ะด้วย เฮ้ย อย่างนี้ก็ดีเลย โอ้โหนี่ไงมันยิงมาจากนี้นี่เอง อย่านะ เอาอก <laughs> ตายฮะ โอเค โอ้มันอยู่สักไกลมันอยู่สักสูงเลย อยู่นี่เอ๊ะหลบเนียนเนียนเอ้ยมีของพยาบาลขอบใจมาก มึงจะเปิดหวอทำไมวะน้องก็แห่กันมาหรอกโอ้โห ไอ้ตายสิพวกนี้เนี่ย จะปิดวอไงวะเนี่ย ไอ้เชี่ยนั่นอยู่ไหนวะ รีบๆทำภารกิจจะได้รีบออกไปจากที่นี่สักที ขี้เกียจสู้แล้วเว้ยแหม่ อุตส่าห์ดังด้นมานาน มึงอย่าให้กูต้องมาพ่ายแพ้ เอาละขอทำลายตรงนี้ก่อน ปาระเบิดไป2 ลูก3 ลูก เอ๊ะ เก็บ โอ้ยโอ้โหระเบิดแรงเอ้ยมึงจะมัน อินกับเอฟเฟกต์เกินไป เฮ้ยเดี๋ยวขอฟื้นเลือดก่อนเฮ้ยมึงใจเย็นเฮ้ย มันยังอยู่ข้างบนครับได้ กูไปหามันถึงที่เลยครับมึงไม่ต้องลงมาให้กูเจอก็ได้กูไปหามันถึงที่อ่ะ โอ้โหตบกูทีเลือดกูลดเลยยังมีฮิวให้กูขอบใจมากเพื่อน อย่างนี้ ไม่ดีนะอย่างนี้ไม่ดีนะ นี่เอาเป็นไรครับเป็นไรครับโอ้โหเอายืนทำไมยืนทำไมยืนเอา ตาย ว้าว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 โอ้โหระเบิดแตกใส่หน้าโอ้โหแตกเต็มหน้าเลย ระเบิดมึงจะแรงไปไหน พ่อมึงดีพ่อมึงดีพ่อมึงดีเลือดกูเหลือหนึ่งไอ้สัตว์เอ้ย ได้เวลาบึ้มแล้ว วึบ วึบเนี่ยไปละกูไปละ ทำไมระเบิดใช่ไหมได้แถม โอ้ โว้ เอฟเฟกต์กระจายตะการตายิ่งนัก มึงไอ้เชี่ยนี่มึงก็ยิงกูจ้าง Yeah just look at that oh look at it โอ้ แหมแต่ปืนนี่มาเล่นเอ้ยอย่ามือเดี๋ยวโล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  ตรงนี้ ขอเดี๋ยวนะตั้งลัติจูดสถานตรงนี้แหละ แม่งเอ้ย เราต้องหาทางไปทางนู้นน่าจะไปได้ เอ้ยเสียวบาซูก้าเหลือเกินแม่งจะลอยมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เอาละตรงนี้ก็ไม่สนใจแล้วกูขอสถานที่สุดท้ายที่เรากำลังจะไปกัน โอ้ย เอาละสถานที่ที่10โอ้โหมึงก็ดักกูทุกทางเลยโอ้มึงรู้ใช่ไหมว่ากูจะไปมึงรู้ใช่ไหมว่ากูจะไปที่สุดท้ายแม่งมากันเพียบเพียบเบย โอ้โหบังในต้นไม้อีกแล้วโอ้โห ไปได้ไหม เดี๋ยว ปาระเบิดเหรอปาระเบิดเหรอนอนทำไมนอนทำไมไม่ใช่เวลานอนครับ อยู่กูอยู่นี่ครับมึงหันมาหันไปไหนครับ ขอ รถแล้วกูก็จะไปแล้ว โอ้โหมึงอย่างนี้มันจะเนียนได้ไหมวะเนี่ยรถ มันยิงกันอยู่สักขนาดนี้ เนียนได้ไหมเนียนได้ไหมบา พระเจ้า เอาละ ยิงกูสิไม่ยิงกูดีมากดีมาก จีเนียเสือกยิงกู โหมันมีทุก เฮ้ยมันมีตลอดแนวอะมันมีตลอดแนวเลยครับท่านผู้ชมครับมันอยู่ข้างบน เอาไปหา รอข้าก่อนเถอะน้องเอ้ย เดี๋ยวพี่จะขึ้นไปหาเองค่ะ ความตายมาถึงแล้ว <laughs> ไปเลยครับแว้นไปเลยครับ โอ้มีเยอะเลย ทำได้กูเปล่าเป็นไงแค่นี้แหละ จัดการพวกไอ้เชี่ยในเสร็จกัน มึงเอ้ามึงไปไหนครับมึงไม่ต้องมาใช้ปืนครับกูใช้เองคนเดียวครับ และมึงคนสุดท้ายบึ๊บมา โอ้โหผู้หญิงด้วย ไม่ตายอ่ะไม่ตายอ่ะ อะไรครับอะไรครับลุกขึ้นมาครับผู้หญิงกูก็สู้ครับผู้หญิงกูก็ไม่เว้นครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะลุกขึ้นมากูก็ตบครับกูแถมครับของแถมครับของฝากจากเมืองนอกเด้อบึ้ม เรียบร้อย โอ้โหรถถังมึงอย่า รถถังมึงอย่ากู ขึ้นไป เฮ้ยเชี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตะกี้นี่ลืมไปว่ามันจะมีให้เรากด ทำไมตะกี้อะไรเอ่ย กดเนี่ย อะไรอีกอะไรอีกหมดแล้วไป ลงไปเลยเพื่อน โอ้ยอย่างนี้รถถังมีรถถังเราก็สบายแล้วครับเหยียบแม่ง เอาละ หมดยังครับเนี่ย หมดยังครับ ก็ เอาละรู้สึกว่าเราคงจะ ทำภารกิจ เมื่อสักครู่นี้ได้สำเร็จเสร็จสิ้นหมดทุกภารกิจแล้วครับผมทั้ง10ภารกิจนะเป็นภารกิจย่อยทั้งหมด10ภารกิจนะครับผม ตอนนี้นะเราสามารถทำได้แล้วนะครับผมโอ้โหช่างเป็นเวลาการเล่นที่ยาวนานมากเลยครับแต่ว่าที่คุณเห็นในคลิปนะอาจจะมันก็จะเป็นการตัดต่อนะก็คือแบบว่าจะตัดให้มันแบบ แต่ให้มันสั้นลงนะครับแต่ฉากสำคัญอะไรพวกนี้ฉากฮาๆฉากกินเกียนอะไรพวกนี้นะครับผมแต่จริงๆเอาจริงๆครับเวลาที่ผมเล่นนี้ก็เกือบชั่วโมงนะครับที่ผม เล่นเกมนี้นะกว่าจะครบทั้ง10ภารกิจนะครับผมโอ้โหรอบเป็นชั่วโมงครับแต่ว่าผมก็จะตัดคลิปให้มันสั้นลงนะก็ไม่แน่ใจว่าจะ ตัดเหลือกี่นาทีก็นะภายในคลิปเลยนะครับผม งั้นก็ สำหรับวันนี้ก็ต้องคงลากันเพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวครั้งหน้านะครับผมเราก็ <laughs> จะมาร่วมกันสานต่อความ มันนะความมันโอ้อ้าวมียิงกันด้วย <laughs> เดี๋ยวมึงพวกใครกันนะมึงพวกใครกันครับทำไมมึงยิงกันครับ เสียใจด้วยเพื่อนเห็นนายยิงกันอยู่ฉันก็เลยมาช่วยนายอ่ะแล้วมึงยิงกูทำส้นตีนอะไรครับ สำหรับวันนี้นะก็ต้องขอจบการเสนอรายการเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ นะ ยิงกูอีกยิงกูอีก ลงมาเคลียร์ดิไม่ไหวเรื่องนี้ นะหมอคิดว่าหมอจะไม่ยุ่งแล้วเรื่องนี้หมอจะไม่ยุ่งแต่เรื่องนี้ เห็นทีต้องถึงมือกูนี่นะนี่ ฮ่าสบายดีไหมเพื่อนเอ้ยสำหรับก็ไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ